สวัสดีค่ะท่านวันนี้มีเจ้าหญิงองค์ใหม่เข้ามาในปราสาทนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องตัวในสื่อรักษาวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้น้องตัวก็จะมาเขียนคำอ่านของคำที่มีรอหันนะคะ
โอเคเลยเพราะว่าช่วงนี้หนูกำลังเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นต้องมาทบทวนกันหน่อยซิว่าเราลืมหรือยังโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้จะให้เขียนคำอ่านของคำที่มีรอหันแล้วก็เขียนตามคำบอกคำที่มีรอหันที่ถูกต้องโอเคไหมคะลูกอ่ะ
โอเคค่ะ
ก่อนที่จะไปเขียนเดี๋ยวเราต้องมาทบทวนหลักการกันสักนิดนึงโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
รอหันก็คือการเขียนรอเรือสองตัวติดกันใช่ไหมคะลูกอ่ะโดยรอเรือตัวแรกทำหน้าที่เป็น
ใช่แล้วค่ะ สระอะ เมื่ออ่านออกเสียงจะเปลี่ยนรูปเป็นมิหันอากาศนั่นเองค่ะ
ส่วนรอเรือตัวหลังจะทำหน้าที่เป็น
ตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กนนั่นเองค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นหลักการอ่านคำที่มีรอหันจะมีอยู่ทั้งหมด
สามแบบค่ะ
อ่ะแบบไหนบ้างคะ
แบบที่หนึ่งรอหันอยู่หลังพยัญชนะต้นและไม่มีตัวสะกดจะออกเสียงอัน แบบที่สองคำที่มีรอหันอยู่หลังพยัญชนะต้นและมีตัวสะกดจะออกเสียงแบบมีมิหันอากาศกับตัวสะกดนั้นๆ แบบที่สามคำที่มีรอหันอยู่หลังพยัญชนะต้น และมีตัวการันจะออกเสียงอันแบบแบบแรกเลยนะคะ
โอเคเพราะฉะนั้นวิธีการอ่านมันก็เหมือนแบ่งเป็นสองแบบหลักๆใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะอ่านออกเสียงอันกับแบบมีไม่หันอากาศแล้วก็ตัวสะกดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเพราะว่าคำที่มีตัวการันก็จะอ่านแบบแบบแรกใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นไม่ได้จำยากเลยทีนี้ก่อนที่เราจะไปเขียนคำอ่านของคำที่มีรอหันเราก็จะต้องรู้หลักการของการเขียนคำอ่านที่ถูกต้องด้วยถูกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกแล้วค่ะ
อ่ะทบทวนดูซิมีอะไรบ้างหลักการเขียนคำอ่านที่ถูกต้อง
มีอยู่ห้าข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งพยัญชนะต้น ต้องใช้พยัญชนะต้นตัวหลักเท่านั้น ข้อที่สองตัวสะกดต้องใช้มาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราเท่านั้น ข้อที่สามคำที่มีอักษรนำพยางค์แรกจะเขียนแบบมีสระอะพยางค์ที่สองจะเขียนแบบมีหอนำข้อที่สี่คำที่มีตัวการันเวลาเขียนคำที่มีตัวการันไม่ต้องนำ
เวลาเขียนคำอ่านสิคะ
เวลาเขียนคำอ่านไม่ต้องนำมาเขียนนะคะ
อ่ะข้อสุดท้าย
ข้อที่ห้านะคะคำที่ออกเสียงออะยอไอเวลาเขียนคำอ่านเราจะเขียนเป็นสระไอไม้มลายนะคะ
โอเคเพราะฉะนั้นหลักการทั้งหมดที่ตะวันเคยทำมาแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้ทบทวนเขียนคำอ่านของคำที่มีรอหันในกระดานเขียนได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ เขียนเลยค่ะคำแรกของเรา
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเขียนตามคำบอกโอเค
โอเคเลยค่ะ
คำที่มีรอหันนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะลูก
ใช่แล้วค่ะวัฒนธรรม
อ่ะมันก็จะมียากง่ายปนกันนะคะ
ค่ะ
แต่แม่คิดว่าตะวันเคยผ่านคำพวกนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่าจะลืมนะคะ
ค่ะ
อ่ะหลักการเขียนคำอ่านก็ทบทวนไปแล้วเพราะฉะนั้นเขียนให้ถูกนะ
ค่ะเขียนคำอ่านดูมาดีกว่าไม่สวย
ไม่ต้องห่างเยอะนะลูกเดี๋ยวจะไม่พอ
โอเคค่ะ
เพราะว่าพื้นที่มันน้อย
วัฒนธรรม โอเค
อ่ะไปเลยข้อที่สองเลย
นั่งลงเลย
ได้เลยค่ะ
แม่จะได้เห็นด้วย
ใช่ไม่มองไม่เห็นเลย เขียนเร็วๆได้เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องรอทำการบ้าน ตอนนี้เล่นรอไปก่อนนะครับ โอเค บางครั้งโจทย์ก็จะมาในลักษณะเขียนเป็นคำอ่านมาให้แล้วให้เราเขียนคำที่ถูกต้องใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้วค่ะในแบบฝึกหัดที่โรงเรียนหนูก็มี
อ่า เพราะฉะนั้นต้องทำได้ทั้งสองแบบนะคะ มีคำอ่านมาให้ก็ต้องเขียนคำที่ถูกต้องได้ หรือไม่มีคำที่ถูกต้องก็ต้องเขียนเป็นคำอ่านได้
ใช่
เวลาออกข้อสอบมันก็จะออกลักษณะแบบเนี้ย คำในข้อใดเขียนคำอ่านถูกต้องเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
หรือไม่มีคำอ่านมาให้ก็ถามว่าข้อใดเขียนถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ ว่าคำที่มีรอหันแบบไหนเขียนถูกต้อง
สนุกอยู่ จัดงานอยู่ จัดงานอยู่
น้องภูผาเล่นเพลินเลย เดี๋ยวถึงเวลาเรียนของน้องนะ กรรมการเจ้าขา
จากรอเรือก็ต้องกลายเป็นนอหนู
การเขียนคำอ่านนี่มีได้ทุกบทเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะมีทุกบทเลย
ตั้งแต่มาตราตัวสะกดก็เขียนต้องเขียนให้ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะที่โรงเรียนหนูก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เพราะฉะนั้นมันก็จะวนกลับมาเรื่องเดิมๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจหลักการเราก็สามารถเข้าใจได้ทุกเนื้อหาทุกเรื่องอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะลูก
ค่ะ
คำว่ากรรไกรนี่แบบ มีทุกเล่มเลยอะ
ใช่ที่โรงเรียนหนูก็มีอะ
เรียนเรื่องคำที่มีรอหันจะต้องมีคำว่ากรรไกร เพราะมันเป็นคำพื้นฐานไงคะ มันเป็นคำที่แบบเด็กๆควรจะรู้ไง
ใช่ ที่โรงเรียนหนูก็มีเลย
นอกนั้นมันก็จะอาจจะมีความยากง่ายปนกันไป บางคำก็จะอาจจะไม่เคยเจอ
อุปสรรค
อ่ะ อุปสรรค
บัฟเฟอร์อุปสรรคศิลปะศิลปะ
สี่ หก แปด ทั้งหมดกี่คำ สิบหกป่ะ
อุปสรรค แล้วคำ
ทั้งหมด สิบหก คำนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเขียนตามคำบอกอีกนิดหน่อย
โอเคค่ะ
อุปสรรค โอเคเวลาเขียนต้องมีสมาธินะ
โอเค
อย่าลืมว่าต้องเป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราตรงมาตรา
ธรรมชาติ ธรรมชาตินี่ก็มีนะในหนังสือหนู
อ่า ธรรมชาติก็ง่าย ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเจอทุกเล่มอะ แบบซื้อแบบฝึกหัดมาเล่มไหนก็จะเจอคำว่าธรรมชาติ
ใช่ ง่าย ง่ายๆเลยค่ะ
ธรรมชาติ เขียนปีนขอบไปแล้ว ต้องซื้อกระดานที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ละ ทุกวันนี้ก็แย่งกันเขียนนะ ซื้อไซส์โรงเรียนเลยดีไหม
ได้เลย
ซื้อกระดานไซส์โรงเรียนแล้วก็แบบ ผนังไม่ต้องมีอ่ะ ติด ติดบอร์ดไปแผ่นฝั่งนึงเลยอ่ะ
ที่มี
วรรคตอน ที่โรงเรียนมีให้เขียนเยอะไหมคะ
ก็อ่า
วรรคตอนลูกวรรคตอน
ก็อ่าเขียนคำอ่านมีคำมาให้แล้วก็ให้เขียนคำอ่านหกข้อแล้วก็ มีคำอ่านมาให้ให้เขียนคำห้าข้อค่ะ
อืม
ว วัฒนธรรม
ต้องมาอ่านอีกแล้วอ่ะอ่านมีคำว่าอะไรอีก
สรรพคุณ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
หันษา
เก่งมาก
วรรณยุกต์
ครับ
วรรณยุกต์
ถูกต้อง
เอ้าอันนี้มันไม่เขียนตอเต่ากะลันนะ
อันนี้ให้พี่ตะวันเขียนคำอ่านครับลูกเวลาเราเขียนคำอ่านเราจะไม่นำตัวการันมาเขียนเดี๋ยวน้องผาค่อยเรียนนะ
กรรมการกรรมการ
ใช่
ผาเขียนผาอ่านได้เยอะเลย
ผาอ่านได้
บรรยาย
บรรยากาศ
กรรไกร อุปสรรค
ผาอ่านถูกหมดอะ
ธรรมชาติ
ครับ
อันนี้ไม่ไม่รู้
อันนี้อ่านว่าสวรรค์
สวรรค์
อืม
มันพูดสวรรค์
เออบนสวรรค์อย่างนั้นแหละ
วรรคตอน
ใช่
ผิว ผิว ผิวพรรณ
ครับผิวพรรณ